ครับผมต่อนกกันครับ ถึงจุดหมาย อ่าครับผมไปครับ เบิ่งโตนกเสี้ยนตามดินปังๆอยู่ครับ นี่เพิ่นมันก่อนครับ มันก่อนเป็นเพิ่นมันก่อน นี่ครับ นี่ครับ ถือแล้ว
โอ้ยหา
เป็นไง
เออมาละ
มันแล้วมันแล้วเสี้ยนเฮา นี่ยัง
จริงครับ
โอ้ คือโดดใส่งามเถอะเนาะ
เออมันค่อน พอดี
ก่อนพอดีครับมาเบิ่งตนเบิ่งโตกันนะ โอ้
เดี๋ยวพวกนกต่อกัน
โอ้
ดินไหม
คือคืองามเถอะเนาะ
เฮ้
เป็นนกขาวเลยนกตัวนี้ นกป่าวะ นี่ครับ เอามาเบิ่ง
มันซุ่มหลายบ่
สมลายตัว
มีของดีคือเจ้าอยู่บ่
<laughs> มี เสียนมีสอนเพิ่นอยู่บ่ โอ้ใบใบเมียนแอร์เนาะครับเนาะ
อืม
ใบเมียนแอร์ครับบ่มี
บ่มี
เอามาเบิ่งนะมีเสียนมีสอนเพิ่นอยู่บ่เอาจับไว้จับไว้เบิ่งเบิ่งโอ้เบิ่งครับ ไหนเป็นเสียงหน่อยเนาะ
อืมเสียงน้อย อืม
มากดมาเบิ่งกันนะ โอ้ก้นแดงเว้ย
เออ
ก้นแดงครับนกเดินเนาะ
เป็นมันแข็งบ่แก่แน่แล้วนะ
โอ้นกแก่แล้วเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งแข้ง แข้งแตก แข้งแตกแน่ ว่าสิได้เสียงใหญ่บ่ได้ครับ
บ่ได้เสียงใหญ่บ่ออกมาเลย
ได้เสียงหน่อยครับ เอาครับ นกเสียนต่ำเพิ่น เพิ่นครับเสียนเฮา เรียบร้อยครับผม โอ้เหยียบข้างหลังครับผม เหยียบบอลันไหม เหยียบข้างหลังผมเอออย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเออ ครับเอาไม้เบิ้งโตนกคือตัวดำงามเลย นั่งอยู่ ล่มไรครับมันนี่ โอ้ยแข็งมาใหญ่เลย บัวยินเสียง อู้ขามลายครับนกตัวนี้ อุ้ย ตัวงามครับ นกปลาตัวนี้ตัวงามครับ ตัวงามข้ามลาย อู้ลายคอ โอ้ย ข้ามจอดคนปั๊บเลยครับตัวนี้ มันก็เบิ่งจะเอาให้เบิ่งตัวเสวยก็คนเนาะ มันบ่ได้เฮ็ด นกตัวก็บ่ค่อยได้เฮ็ดครับ ใส่ไปเก้านาทีเท่านั้น มันเฮ็ดหยังครับ ตัวบ่เฮ็ดคนหลายเบิ่งข้ามคนครับ เบิ่งครับข้ามคนจอดปั๊บเลย เป็นตะเลียงครับ แข่งกับบ่แม่นบ่แตกเป็นไร ถ้าข้ามดำลายลายที จักเสียงใดครับนั่งอยู่ อยู่เถียงพุ่น มันล่มครับมื้อนี้ครับ ครับคือ M สิบหก เฮา ครับ มากระต่ำเลยเนาะ <laughs> เหยียบนี่ครับนี่ นี่เหยียบวางนี่บ่บ่ค่อยอยากลั่นครับพะเนียดถ้าเหยียบนี่เนาะ ถ้าบ่เหยียบกลางครับยับเข้ามาจังลั่นเนาะเอาครับผม คลิปนี้คือมีหยังไรเนาะ นะครับ เอาครับเดี๋ยวใส่ขึ้นค้อนเก่านะครับต่ำๆครับนี่ ต่ำๆครับเข้ากันเหยียบโดดครับผมสวัสดีครับ มันๆครับ